สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆทำชายนะคะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะขึ้นชายแล้ว แขนตัวเสื้อเราใส่ห้ามุมนะคะ เพื่อจะเตรียมขึ้นชายนะจ๊ะ คอเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ คอจะออกมาแบบนี้ คอพาทำใน อี พี เจ็ด นะคะ เพื่อนๆที่ยังเข้ามาใหม่ ถ้าอยากดูวิธีทำคอก็เข้าไปใน อี พี เจ็ด นะคะ อี พี แปด จะพาทำชายนะคะ อันนี้เป็นตัวเสื้อนะคะ ชายเสื้อ ทั้งหมด สิบสี่ ดอกนะคะ ความกว้างของเสื้อ รอบอกใช้ สิบสี่ ดอกนะคะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ด จะได้รอบอกอยู่ที่ สามสิบแปด ถึง สี่สิบ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือตรงนี้เราเดินโซ่ห้ามาแล้วนะคะ เดินโซ่ห้ามาได้รอบนึงแล้วเราก็จะขึ้นตรงนี้ เราจะทำเป็นคู่นะคะ อย่าให้ อย่าให้เป็นเศษนะคะ นับให้ได้คู่ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก ประมาณนี้นะคะ เราเดินโซ่ห้าจนรอบแล้วเราก็มาขึ้น อย่างนี้ขึ้นโซ่สามนะคะ โซ่สามแล้วก็พันหัวเข็มลงในช่องโซ่ตรงนี้หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สองพันอีกสองหลักลงอีกสองหลักนะคะ ในช่องเดียวกัน ตรงนี้ช่องเดียวกันนะคะ จะเป็นสอง สองคู่อย่างนี้ เสร็จแล้ว โซ่สี่ข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องนี้ ข้ามเว้นหนึ่งช่องนะคะ ลงสองหลักกันด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลักในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่สี่อีกครั้ง แล้วก็ข้ามหนึ่งช่องมาลงช่องถัดไปเหมือนเดิมนะคะ อย่าให้เศษนะคะ เพื่อนๆนับโซ่ก่อนที่จะทำขึ้นหลักนะคะ ให้ ให้ได้คู่นะคะ อย่าให้เศษ ให้ ให้ ให้ลงเลขคู่นะคะก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบแถวนะคะ โซ่สี่แล้วก็ข้ามหนึ่งช่องโซ่อย่างนี้มาลงช่องถัดไป ก็ทำสองหลักกั้นด้วยโซ่สองถ้าเพื่อนๆอยากจะให้แขนออกบานออกหน่อยนึงก็ใส่โซ่ห้าก็ได้นะคะ หรือเราจะเพิ่มโซ่ให้มันเยอะก็ได้ตรงที่เราใส่โซ่ห้าแถวแรกนะคะ เพิ่มให้มันเพิ่มขึ้น อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราทำทั้งหมด เอ่อ สี่แถวนะคะ ทำสี่แถวแล้วแถวที่ แถวที่ห้าเราจะใส่ ตรงนี้จะกั้นด้วย โซ่สี่แล้วก็หลักลงสองหลักแล้วโซ่สองแล้วก็มาโซ่สี่ตรงนี้เราจะใส่ ลูกลูก ใส่ลายค่ะใส่ลายที่เป็นใบไม้ตรงนั้นเราจะใส่โซ่ โซ่ห้า พันหัวเข็มลงหนึ่งหลักกั้นด้วยโซ่ห้านะคะ เพื่อนๆถ้าอยากจะให้บานก็ใส่โซ่ห้าหมดเลยก็ได้ ตรงระหว่างกั้นลายนะคะเราจะทำตรงนี้นะคะ ถ้าดูไม่ทันกดย้อนนะคะอาจจะ เร็วไป สามารถกดหยุดกดย้อนได้นะคะ ตรงนี้เราใส่ โซ่ห้าก็ได้โซ่สี่ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆแต่เราใส่โซ่ห้านะ แล้วก็พันหัวเข็มปักลงหนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก ลงสามหลักนะคะกั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มปักลงอีกหนึ่งหลัก กั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ลงสามหลักนะคะ สามหลัก ตามด้วยโซ่ อันนี้เป็นโซ่สี่นะคะเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะทำโซ่ห้าก็ได้ โซ่สี่ค่ะ ลงสองหลักนะคะอันนี้เป็นทำเป็นตรงกั้นลายสองหลักกั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ลงสองหลักปกติ ได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สี่ โซ่สี่พันหัวเข็มปักลงสามหลักเหมือนเดิม ปักลงอีกครั้งหนึ่งหลักแล้วก็กั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็พันลงอีกหนึ่งหลัก กั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ลงสามหลัก สามหลัก ตามด้วยโซ่สี่ จะได้อย่างนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มลงตรงนี้สองหลักกั้นด้วยโซ่สองเป็นตัวกั้นลายนะคะ หนึ่งหลักสองหลักสามหลัก เพื่อนๆถ้าไม่ชอบให้แขนมันยาวเกินไปไอ้ตัวแถวที่เราขึ้นสองหลักแรกๆอ่ะเราใส่สักสองสามแถวก็ได้ค่ะแล้วเราก็มาขึ้นลายเลยก็ได้นะคะ เราถึงจุดเริ่มต้นของงานแล้วนะคะทีนี้เราก็จะขึ้นแถวตรงนี้ หมายถึงแถวตรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะให้ไม่อยากได้ยาวมากเราก็ใส่สักสองสามแถวแล้วก็ใส่ลายใบไม้ไปเลยได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะ แถวนี้เราก็จะมา โซ่สี่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ พันหัวเข็มปักลงตรงนี้ สามหลักนะคะสามหลักรวบทีเดียวนะคะ
他的对手是强兵
แล้วก็รวบ
没想到拿到
กันด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มปักลง ตรงนี้ช่องตรงนี้หลักหลักตรงกลางนะคะแล้ว ทีนี้ก็กั้นด้วยโซ่ สามนะคะโซ่สามแล้วก็พันหัวเข็มลงอีกครั้งในหลักเดิม แล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้ก็ลงสามหลักค้างไว้นะคะสามหลักค้างไว้แล้วก็แล้วค่อยรวบทีเดียว
在四战三杀出色的四强，
เสร็จแล้วก็รวบค่ะ
印度球王光启
กันด้วยโซ่สี่ แล้วก็มาลงปกติตรงนี้
外形对各种头顶自驾的为主，他
สองหลักกันด้วยโซ่สอง
成为了是足球界，但是还是被发现情况不是他想的那样。
จะได้อย่างนี้นะคะออกมาแบบนี้
已经在非洲的非洲工作的对外闭关中播出免费
ต่อไปโซ่สี่
而且节目
แล้วก็ลงตรงนี้
经
สามหลัก ปักลงสามครั้งนะคะสามครั้ง แล้วก็รวบทีเดียว
多年的英国口音，自己就出来的大宣传宣传和真相无关啊，没想到他在当时最有兴趣。
รวบโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงหลักตรงกลางตรงนี้หนึ่งครั้ง กันด้วยโซ่สาม
据
ลงอีกครั้ง
成熟
กันด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ลงสามหลัก แล้วก็รวบทีเดียวนะคะสามหลัก คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำถึงแถวนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าดูไม่ทันกดย้อนถ้าเร็วไปกดหยุดนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะถ้าไม่เข้าใจสงสัยยังไงคอมเมนต์ถามได้นะคะหรือจะเข้ามา ทางข้อความก็ได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะค่อยๆทำไปนะคะทำไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ
他在自荐，在央视。